สวัสดีค่ะ พิกุล ชาแนล ค่ะ วันนี้อากาศดีๆ เราจะมาเก็บผักกันค่ะ มาดูสวนผักกันค่ะ
มาเบิ่งแปลงผักค่ะ ผักคะน้า คะน้า คะน้า หอมแดง หอมแดงกำลังแตกกอ ปลูกผักกินเองค่ะ ดอกกวางตุ้ง อันนี้คือกินไม่ได้แล้ว รอเก็บเมล็ด ถ้าจะกินคือ นี่ค่ะ เด็ดยอดอ่อนๆนี่กินได้ อันนี้กินได้อยู่ อันนี้คือรอเก็บเมล็ด เราจะผัดคะน้า ถอน ถอนทั้งต้นเลยค่ะ กินได้ทั้งต้นเลย มันทีทีค่ะ มันทีทีเขาก็จะย้อนย้อนออก เขาไม่ต้องเอาไป ลกแปะ มันถี่กันเราถอนออกให้มัน ให้มันห่างๆค่ะ อันนี้ แมงบงกินเขาก็เอาไป หนอนกินเขาก็เอาไปผัดเลยค่ะ ปลอดสารค่ะ หนอนกินมันปลอดสารพิษค่ะ โอ้ยกรอบๆหักแล้ว หักเปาะเลย หนอนกิน หนอนกินคือไม่มีสารพิษ นี่ค่ะ มันทีๆจังสิ เราต้องถอนออกให้มันห่างๆ ถ้ามัน ทีๆแล้วมันจะแย่งอาหารกัน มันจะไม่โต เราจะถอนออกไป นี่ค่ะ เอาไปผัดกินทั้งต้นกินได้ทั้งต้นเลยอ่อนๆ ได้แล้วหนึ่งจาน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บยอดกวางตุ้งไปผัดใส่ด้วย นี่ค่ะที่แยกออกมานี่มันใหญ่ไว้เห็นบ่นี่ แยกออกมา แยกออกมามาปลูกห่างๆแบบนี้นะมันสิมันสิใหญ่ นี่มันสิต้นใหญ่ค่ะ แต่เราปล่อยให้มันขึ้นน้ำกันมันก็สิ มันสิแย่งอาหารกันค่ะมันสิบ่ใหญ่ นี่ ยอดกวางตุ้งนี่ค่ะอวบๆแบบนี้อวบๆแบบนี้ เอาไปผัดใส่ค่ะ กินสดๆก็ได้ เพราะว่ามัน บ่มีสารพิษ เราปลูกเอง ถ้าดอกบานแบบนี้แล้ว กินบ่ได้ค่ะ มันแข็ง มันแข็งนะมันบ่เป็นเม็ดมันสิเป็นหมากเหรอคะนี่ นี่เขาต้องกินอ่อนๆแบบนี้ นี่ เอาไปผัดใส่กวางตุ้ง โอ้ยเอาไปผัดใส่กันกับคะน้า หมูสับก็ได้หมูชิ้นก็ได้ กินสดๆก็อร่อย นี่ค่ะ ได้แล้วจานนึง ต้นคะน้าบ่ต้อง ตัดรากเขาตัดรากอย่างเดียวค่ะแล้วก็ล่าง ก็ผัดเลยค่ะ
คลิปนี้ก็ส่ำนี้กันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะเฮาสิไป ผัดคะน้าล่ะค่ะบัดนี้